มาบ้านแม่มาตานี่หนังซับอ้อยก้มอยู่แล้วพี่น้องเออนะครับพี่น้องน้องอ้าอ้อยก้มมาให้นี่ไงนี่ก็ติดซับอ้อยแล้วพี่น้อง ดิดเปล่าเซ็ตเมย์ซับอ้อยไปเซ็ตเร็วพี่น้องเอ้ยพูดเปล่าให้แกปันผีเราเดี๋ยว อ่าตอนนี้เมย์ก็เตรียมเครื่องพี่น้องนะ เบาพูดเปล่าเซ็ตเร็วแม่ก็ทิมเครื่องมาเซ็ตเร็วพี่น้องเอ้ยนะครับเดี๋ยวเครื่องเบาก่อยปักมุดไว้ที่คอมเมนต์พี่น้องนะ อ่าเมย์ปันผีกันเร็วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเรามาขึ้นไขว้กันเลยต่อเดี๋ยวไม่แยกว่าแยกอ้างนะเมย์วะตีเดียวไปเลย อ่า น้ำตีอ้อมดีจัง หลายเครื่องพี่น้อง เปล่าต้นหน้าบานต้นเตียน น้ำลางกลอกสักคิดกัน คาดไม่ได้พี่น้องนะน้ำลางกลอกสักนิดแหละ
ต่างหัวต่างห้างนะลูก
ตั้งหัวตั้งห้างปนไปเลยพี่น้องเอ้ย เครื่องที่เมงยาบยาบสักนิดพี่น้องเอ้ยนี่เลยร้อย อ่ะนำแกงปรุงกลักๆแล้วพี่น้องเอ้ยเบาใส่อ้อยเลยนะเบาใส่มือเดียวนะใส่กับครอบตาปันนี้พี่น้องมันจะไม่ชูดนะมันเล่นลงไปเองมันแหละอ่า อืม แม่แกใส่เกลือไปในเครื่องแล้วพี่น้องนะแล้วก็มาเพิ่มน้ำตาลเล็กน้อยปรุงรสตามชอบนะครับแต่ละบ้านกินไม่เหมือนกันเรื่องรสชาติพี่น้องเออ รสชาติได้แล้วพี่น้องเออได้ใบกรูดอ่อนๆมานะ ใส่ใบกรูดทีนี้ หอมชุยพี่น้องเออพอใส่ใบกรูดไปจึง ชิมเลยพี่น้องเออ มาครับเพื่อนๆพี่กินข้าวแกงก้อยก้มกับบ่าวว่ามาครับอันนี้เป็นต้มจืดพี่น้องนะต้มจืดเครื่องในหมูพี่น้อง ไอ้อยากแกงก้อยก้มไล่วันเลยพี่น้องเออ ช่วงนี้ก้อยก้มฮะอยากจริงๆพี่น้องเออ อืม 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 แกงได้พี่น้องเออไล่ไล่วันกิน อืม ปักน้อยได้มาด้วยนี่ก็ อืม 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 อ่า อืม จำเจี๊ยบเลยพี่น้องเอ้ย ล้างคอกับต้มจืด อืม อันนี้ประกาศหนอกเขา มันเหลือมไว้เลยพี่น้องเหลือไม่หมดเลยนะ อืมยอดกระตอกรอก ยอดนี้ลวกตีก็ร้อยพี่น้อง กินยากแต่มันร้อยพี่น้องเอ้ยคุ้ม อืม อืม เดี๋ยวก่อนเติมอีกสักจานก่อนพี่น้องนะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมกินข้าวให้ร้อยกันทุกคนพี่น้องเอ้ยบาลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าลาพี่น้องสวัสดีครับ